สวัสดีครับอยู่กับผมลุงหนึ่ง LightKira channel วันนี้มันมี DLC มาใหม่ เสื้อล่อตีนมากันเยอะเลยครับผม ผมเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับทางด้านผู้พัฒนาได้ปล่อย DLC ใหม่ครับเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกันบ้างครับมามาดูกันที่วิชงวิชัยนี่น่ารักนะฮะอันนี้น่ารักนะฮะออกแบบสวยนะเสื้อเสื้อสีดำเนียนได้ครับเนียนได้ แต่เนี่ยแต่เนี่ย มึงไม่ควรใส่เข้าเกม มึงไม่ควรใส่เข้าไปจริงๆมันล่อตีนมาพอกับไอ้ตัวนี้ <laughs> ล่อตีนมาพอกันเลยฮะ แต่ไอเนี่ย โคตรจะเด่น อ่าโอเคอันนี้ก็ล่อเหมือนกันฮะ อันนี้ก็สวยนะฮะ คือใครเล่นตัวนี้เนี่ยต้องใส่กับกางเกงตัวนี้ครับผมบอกเลย
ให้มันเป็นสีชมพู
โคตรเปรี้ยวนี่โคตรเปรี้ยวบอกเลยโคตรเปรี้ยวกลิ่นตัวมึงออกเลย <laughs> แล้วก็ตัวนี้เหมือนจะอยู่ข้างหลังนะครับอยู่หลังเสื้อนะตัวนี้อยู่หลังเสื้อนะครับ ข้างหน้าเป็นปกตินะใช่ปะข้างหน้ามันกับเสื้อปกติธรรมดาปะ อ่าเสื้อธรรมดากูหายไปไหนแล้วเนี่ย อ่า ใช่ครับข้างหน้าธรรมดาครับ มีแต่ข้างหลังครับตัวนี้อยู่ข้างหลังนะนี่ฮะ นี่ไง น่ารักไหมล่ะเสื้อสีฟ้าสวยนะฮะสวยนะนี่ถือว่าสวยนะฮะไปดูเมกโทมัสกันบ้างพี่ให้หลายคนเคยเห็นแน่นอนครับ ตัวนี้ดีนะฮะผมว่าเท่ดีนี่ผมว่าตัวนี้เท่ยิ่งกว่าครับปกติมีแต่เจสันเสื้อชมพูมาเจอนี่ไงเมกโทมัสเสื้อชมพูก็มีครับดูผิวไหวเหนือสายน้ำมากฮะโอ้โห ตรงกลางเป็นกบอบอบ ตัวนี้เนียนได้ครับเสื้อนี้สวยนะผมว่าเนียนได้ด้วยฮะสีดำแล้วก็ด้านในเป็นสีกลมฮะ ตรงกลางเป็นสีกลมฮะสวยฮะนี่เสื้อกลมนี้ก็สวยฮะนี่มีตัวมัสคอตสีเขียวน่ารักด้วยนะมันตัวอะไรวะน่ะกบหรือหนอนมันนะเฮ้ย โอ้โหตัวนี้เท่ว่ะ ตัวนี้เท่ครับตัวนี้เท่เสื้อกล้ามตัวนี้เท่ฮะดำแดงฮะดำแดงเนียนได้ครับ บุ้ย <laughs> เรนโบว์เลยค่ะเสื้อสีลุงครับบอกเลยว่าสำหรับสายเปรี้ยวเท่านั้นฮะด้านในเป็นสีขาวเด่นเป็นสง่าแล้วก็หลังก็เป็น คือตัวอื่นก็เป็นสีลุงฮะเออเสื้อข้างนอกครับเป็นสีลุงฮะ นี่ก็เป็นธรรมดาสีเขียวฮะสีที่สีเขียวนะสีเขียวโอ้โห ด้านในออกเป็นโทน ฟ้าฟ้าฟ้าน้ำเงินนะฟ้าบูบลูครามฟ้าครามอ่ะประมาณนั้น แล้วก็นี่ถือว่าเนียนได้ครับออกแบบถือว่าสวยอยู่นะดำเขียวฮะก็มีตรงพันข้อมือเออพันข้อมือพันมือฮะแล้วก็ตรงหมวกฮะในสีเขียวฮะแล้วก็มีมาสคอตตรงกลางเสื้อสีขาวฮะ และนี่ฮะ เสื้อข้างนอกสีดำโอเคเนียนได้ครับแล้วด้านในสีชมพูแล้วก็มีมาสคอตข้างล่างน่ารักหน่อยนะ ดูดีเจสำลีนะเจสำลีที่เห็นในชัดก็คือว่าหัวครับ ได้หมวกมาสีชมพูอ่องต่องเลยเว้ย ดูท็อปเด่นไหมฮะโอ้โห ปกตินี่ก็คือปกติเนียนตลอดไงเนี่ยดำดำไม่เห็นหัวเลยฮะเป็นคนไม่ค่อยเห็นหัวเลยครับ <laughs> ก็เลยต้องมีตัวนี้ขึ้นมาใหม่จะได้เห็นหัวนะฮะจะไม่มองข้ามหัวกันไป <laughs> โอเคมาดูที่ชุดกันบ้างครับผมมาดูที่ชุดกันเลยตัวแรกครับตอนแรกผมมองแวบแวบแรกนึกว่าโปเกบอลอ่ะแต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะมันไม่ใช่โปเกบอลนะฮะเสื้อสีฟ้าฮะตรงกลางก็เป็น โลโก้สักอย่างหนึ่งครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็มีอะไรนี่ฮะอันนี้เราจะรู้จักกันทุกคนฮะชุดของเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะฮะหลายคนมองเป็น My Idol ของผมเป็นคนหนึ่งนะฮะเวลาการจุกเจ็ดสิบสองชั่วโมงเขาทำได้ดีแล้วก็นี่คือเสื้อที่เขา อ่าทางทีมงานทำให้นะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับอ่าใครเป็น เอฟ ซี จับใส่เลยสีส้มงามขนาดต่อมาครับผมอันนี้สวยนะ หนังดำฮะด้านในเป็นเออเขาเรียกไม่ใช่คอเต่าดิเออก็คล้ายๆกันแหละสีเทาฮะถือว่าเนียนฮะถือว่าเนียน แล้วก็นี่ฮะอันนี้จะเป็นเสื้อทีมสักทีมหนึ่งนะฮะอ่าถือว่าสวยฮะดำแดงฮะ ดำแดงนะแต่ไม่แดงแป๊ดนะดำแดงออกส้มๆหน่อย แล้วก็มีอะไรหมดแล้วฮะน่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วครับหมดแล้วอันนี้ก็เสื้อชมพูธรรมดาครับเจค ไอเจคของเรา ไอเจคของเราเหมือนจะไม่มีนะครับ มันจะไม่มีนะครับตัวนี้ผมว่าไม่น่าใช่นะ ชุดนี้ไม่น่าใช่ DLC นี้ปะ ผมเช็คข้อมูลก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าพังสมซื้อมากับบอเดเบิงคือกันมันคือเอียง อ๋อนี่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 ตัวนี้น่าจะใช่ครับตัวนี้น่าจะใช่ครับมันจะเป็นไส้กรอกครับนี่ฮะ มันจะเป็นรูปไส้กรอกข้างหลังแต่เขาไม่ได้โชว์นะแต่ว่ารูปใน ใน Steam ที่เขาวางขายเนี่ยไอคอนตรงนี้มันจะเป็นหันหลังนะฮะไม่ได้ข้างหน้าผมว่าน่าจะเป็นเดียวกันนะเนี่ยมีไส้กรอกเนี่ยมีฮอทดอกไส้กรอกนี่แหละนี่แหละนี่แหละอันนี้แหละตัวใหม่ฮะด้านหนึ่งฮะ น่าจะใช่ครับผม แล้วก็ไปดูที่เนี่ยเนี่ยไม่มีนะครับมันจะไม่อ๋อมีมีเสื้อสีส้มไหมเสื้อสีส้มนี่แหละฮะถูกแล้วฮะ นี่ก็เป็นเสื้อสีส้มตัวนี้แหละฮะใช่เลย นี่เลยฮะเนี่ยได้ตัวนี้มาครับผมหนึ่งตัวฮะหนึ่งตัวท้วนครับใช่ครับ ส่วน บี โอ เบร นี่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนครับแล้วก็พี่ไอคิงเรนจะเป็นตัวใหม่น่าจะไม่มีฮะเพราะผมเช็คแล้วไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับใช่ครับผมก็เป็นเสื้อจุติอะไรธรรมดา อ่าอันนี้ติดลิขสิทธิ์แน่นอนครับอ่าคุณลุงไครวยเราก็ไม่มีมาครับ อาหมวยเราก็ไม่มีมานะครับไม่มีนะฮะมีแค่สองตัวเหมือนเดิมอ่าหมดไปกับ Survivor ครับต่อไปไปดูที่ Killer อ่า Killer ฮะเดี๋ยวมาดูที่ฆาตกรตัวใหม่กันเลยฮะนี่เดี๋ยวนี้ผมขำอย่างหนึ่ง มึงจะมึงขายกูก็แบบว่าดูคุณดูนี่ ฮึบ ฮึบเฮ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นข้อแตกต่างไหมเห็นไหมบับเข้ามาเป็นไง มีรูปนี้ฮะเป็นโอโอเมก้าใช่ไหมโอโอเมก้าฮะใช่ไหมผมจะไม่ได้มันเรียกว่า อะไรนะน่าจะใช่ป่ะฮะสัญลักษณ์ตรงหน้าผากนะฮะ คือมาเพิ่มนิดนึงฮะถามว่าตอนวิ่งไล่ฮะเรามองเห็นไหมไม่เห็นครับ <laughs> จริงๆไม่ได้เปลี่ยนสีนะเป็นสีอื่นให้มันสว่างเด่นขึ้นมานะแต่ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่า DLC นี้ให้ หน้ากากอีกแบบหนึ่งมาสำหรับแม่นางไฮกระตีนะครับไฮกระตีของเราแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่เอ่อ Survivor Trapper นะฮะ Trapper ไม่น่ามีนะถ้าผมดูไม่ผิดนะไม่มีนะครับ ไม่มีครับโอเคทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะ พี่เลื่อยของเราก็ไม่น่ามีนะครับ ไม่มีครับผมแล้วก็ไปดูที่เอ่อ นี่ฮะที่มีคือ Nurse Nurse ครับ Nurse ครับมีนะฮะมาสองหัวด้วยกันนั่นคือแพนด้าครับผมดูน่ารักน่าชังเป็นไงเข้าแมตช์ไปในยาเขาโผล่ก่อนเลยทีเดียว มีแพนด้ามีแพนด้ามีมีแพนด้า <laughs> แล้วก็นี่ฮะ รอยยิ้มโจ๊กเกอร์ ถือว่าเท่นะผมถ้าใครที่ชอบเล่น Nurse นะผมว่าใส่น่าจะเท่แล้วแหละ เนี่ยมีแพนด้ากับตัวนี้ฮะ ถามว่าเห็นเด่นชัดไหมก็เด่นกว่าจากปกตินะนี่คือปกติที่เราเห็นกันแล้วก็ตัวนี้คือตัวนี้ตัวของฟรีที่เขาแจกมานะครับแล้วก็มีสองตัวนี้ที่เพิ่มมาใหม่ DLC นี้ฮะ อ่าเป็นไงปิ๊งป่องเอ้ยเมื่อกี้ผมฆ่าปิ๊งป่องไปหรือเปล่าเอาฆ่าปิ๊งป่องเหรอโธ่ปิ๊งป่องมีนะครับมีนะ เหมือนได้ตัวนี้มาครับนี่ไงตาสีเขียวครับได้ได้ DLC ตัวนี้มาครับเป็นตาสีเขียวนะครับปิ๊งป่องฮะตาสีเขียวฮะ เขียวแป๊ดเลยฮะเดี๋ยวนะมีเหรอ ในรูปมันบอกนะฮะ Nurse มีข้างหลังเลยครับผมไปเช็คก่อนนะ มันมีปรับแต่งตรงนี้ได้เหรอนี่ไงปะโถเอ้ยมีชุดด้วยครับผม ชุดนี้จะถือว่าเนียนมากขึ้นไหมฮะ ก็อ๋อจริงๆมันก็มืดกว่านิดนึงฮะสังเกตฮะนี่คือชุดปกตินะครับแล้วก็มาเป็นชุด DLC อ่าจะมืดกว่าหน่อยแล้วก็ข้างหลังจะมีโลโก้นะครับ มีโลโก้อยู่ข้างหลังนะครับนะ The Dark The Dark Nurse นะโอ้โห คือ Nurse แห่งความมืด บวกกับหน้ากากตัวนี้ก็โหใช้ได้เลยนะมองจากข้างหลังจะมีโลโก้ฮะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจมันก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ นะครับ อ๋อเดี๋ยวผมเช็คกันนะผมเข้าอะไรไปบ้างน่าจะหมดเลยฮะสำหรับสบายหมดแล้วฆาตกรมีเพียงเท่านี้ครับ น่าจะหมด อ่ะ ครบครับ DLC นี้มีทั้งหมด ยี่สิบหก ไอเทมใหม่ครับผมหรือเครื่องแต่งกายทั้งหมดยี่สิบหกแบบฮะมาให้ผู้เล่นนะฮะได้ใส่หลากหลายมากขึ้นในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนนี้นะครับผมดูราคาอัปเดตอีกทีนะฮะเดี๋ยวจะได้ไม่ผิดพลาด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผมใช่นะยังไม่ลดนะครับตอนนี้สามารถไปซื้อกันได้ถ้าใครอยากว่าเอ้ย อยากปรับแต่งให้มันดูโหดมากขึ้นนะให้มันความหลากหลายนะครับลองพิจารณาดูได้ครับผม ส่วนตัวถ้าผมเลือกนะผมผมเล่นปกติผมเล่น Survive มากกว่า ฆาตกรอยู่แล้วนะฮะ ต้องไปดู ผมเลยเนี่ยพอผมชอบใจเสื้อผมก็เลยอยากกลับมาเล่น วิชัยครับผมหรือซาโตชิแล้วผมชอบเสื้อเขาจริงๆนะ เนี่ยไอเสื้อตัวนี้ เนี่ยกูชอบที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเอาทั้งหมดนะที่แบบว่ามันโดนใจมันใช่เลยแล้วมึงทำอีกใจหนึ่งก็คือมึงทำมาทำไมคือตัวนี้ฮะ <laughs> อันนี้คือผมชอบนะ เล็งเลยฮะว่าเดี๋ยวต้องมาอัพ perk ให้วิชัยเท่ขึ้นนะแล้วก็เก่งขึ้นจะได้เอาไปวิ่งเล่นกวนๆในสนามบ้างฮะ โอเคจริงๆผมก็อยากให้ผู้พันมีนะฮะแต่ว่าติดลิขสิทธิ์นะติดลิขสิทธิ์นะไอ้แต่ไอ้คิงรวยกับลุงไครวยก็คงต้องรอสักพักหนึ่งถ้ามีอะไรมาใหม่ๆนะฮะโอเค ก็คงน่าจะหมดเพียงเท่านี้มาอิสแวร์แวร์ครับผมตั้งแต่กันตั้งแต่แล้วมาไหนๆผมซื้อมาแล้วผมว่ามันก็ได้เยอะดีนะยี่สิบหก อันไอเทมมายี่สิบหกอันครับผมอยากแจกครับงานนี้ได้เวลาแจกอีกแล้วป๋ามาแล้วอ่าสายเปย์มาอีกแล้วแจกทั้งหมดสามรางวัลด้วยกันฮะทำยังไงฮะไม่ยากเลยเพียงคุณฮะชมคลิปนี้แล้วคุณชอบเสื้อตัวไหนหรือไอเทมตัวไหนที่ผมรีวิวมาฮะให้แคปหน้าจอมาครับที่คุณกำลังดูคลิปมีหน้าผมติดอยู่มุมจอแล้วก็มีเสื้อหรือมีการแสดงผลเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยอยู่ข้างๆคุณชอบตัวไหนแคปมาแล้วก็คอมเมนต์บอกในใต้โพสต์ในแฟนเพจของผมนะครับ แล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบเท่านี้ครับผมจะสุ่มออกมาสามคนฮะคำตอบไหนโดนใจว่าทำไมถึงชอบเสื้อตัวนั้นกางเกงตัวนี้ชอบหน้ากากแบบนี้นะฮะผมแจกฟรีๆฮะ หมดเขตอะไรยังไงกติการายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวอ่านในโพสต์นั้นนะครับผมนะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์ subscribe ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆฮะ หากใครถูกใจชอบใจไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยด้วยกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ฝากติดตาม live stream ทุกวันนะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะถ้าผมมีการเปลี่ยนแปลงไงจะแจ้งใน Discord กลุ่มนะฮะลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ อย่าลืมกินไก่ทอดสวัสดีครับ บ๊ายบายกุ๊กกู ตุ๊ดแตกวิชัยกูบอกเลย <laughs>